ทางนายอะลงมาเร็ว ถอดหมวก แล้วเข้า รีสอร์ทของเรายินดีต้อนรับ ที่นี่ มีความพิเศษแบบสุดๆที่นี่เราจะคัดแยกแกะออกจากแพะ
รีสอร์ทของเรายินดีต้อนรับ ที่นี่มีความพิเศษแบบสุดๆที่นี่เราจะคัดแยกแกะออกจากแพะ
จำเอาไว้ว่า คนที่เข้ามาไม่ต้องมีความคิด หรือความรู้สึก อะไรทั้งนั้น
จำเอาไว้ว่าคนที่เข้ามา ไม่ต้องมีความคิด หรือความรู้สึกอะไรทั้งนั้น
เยอรมันคือนายของเจ้าเยอรมันเป็นคนตัดสินความเป็นหรือว่าความตาย
เยอรมันคือนายของเจ้า เยอรมันคือคนตัดสินความเป็นหรือว่าความตาย
ฟังให้ดี
ฟังให้ดี
มา
มอบ
มองหน้าฉันคนรัสเซียเหรอ
มองหน้าฉัน คนรัสเซียเหรอ
รายงานท่านผู้การครับเขาคือพลรถถังของรัสเซีย ถูกจับเป็นเชลย ไม่มีใครรู้ตัวตนหรือยศตำแหน่ง พยายามหนีแล้ว7 ครั้ง
ชื่อยศ
ชื่อยศ
แกชื่ออะไรยศอะไร ฉันถามก็ตอบมาสิ
ตอบเข้าไปสิคุณปิดปากเงียบไม่ได้
นายเป็นคนพิเศษมากๆอยากจะยืนตายแบบนี้
นายเป็นคนพิเศษมากๆอยากจะยืนตายแบบนี้เหรอ
เอาตัวไปไว้ในหน่วยพิเศษ
รับทราบ